สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตีสี่กว่าแล้วเนาะค่ะ ตีสี่ก็ตีสี่กว่าๆแล้วค่ะ ก็พา ลูกชายออกมาขี่มาเหี่ยวค่ะ ไป อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ โอ้ยลูกสาวทั้งลูกสาวลูกชายอันนี้อ้าวเข้าไปเข้าไปลูกเข้าไป โอ้ยเนาะคุณ นนนนนลูกสาวก็ได้ให้เบิ่งลูกสาวนะคะเนาะให้เบิ่งลูกสาวจ้ะ ลูกสาวค่ะ ลูกสาวก็สิกระโดดออกหน้าต่างนี่เด้อเนี่ยเหมือนลูกชายพาลูกชายไปขี่ไปเหี่ยวค่ะ อ้าวค่ะ ปิดประตูก่อน เดี๋ยวเสียออกเนาะ ตั้งกล้องโทรศัพท์ไว้ เปิดหน้าต่างไว้ลูกก็สิออก เสียงไก่ขันล่ะพี่น้อง ตีสี่สิตีห้าตีสี่ยังบ่ครึ่งอยู่ดอกว่า ไปลูกอ่ะเข้าบ้านให้เนี่ยไปล้างเท้า ล้างเท้าเข้าบ้านปะ พาลูกไปล้างเท้าเข้าบ้านก่อนจ้า